สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้หลังเลิกโรงเรียนนะครับ วันที่ 28 สิงหา 2568 นะครับ ออกมาเลาะหาอยู่หากินคือเก่าครับ นำป่านำดอนพื้นที่นาเจ้าของนะครับ ได้ข่าวว่าเห็ดปวกออกครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่โรงเรียนก็ออกได้น้อยหนึ่งนะครับ ก็เลยมาเลาะเบิ่ง มาเลาะเบิ่งหม่องที่เคยออกนะครับ แม่บ้านเห็นแล้วครับ เคยออกหม่องใดก็มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง มาเบิ่ง อุ้ย นี่ออกเป็นหมู่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวนี่ เดี๋ยว นี่ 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 นี่ครับ เอาเบิ่ง นี่ เห็ดปวกหยังตัวนี้ เห็ดปวกตาบ
ขาด
อุ้ย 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 ตำ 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 โอ้ เบิ่งติละครับ ขามัน พุ้น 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 พุ้นครับ พุ้น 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 พุ้น
พี่ไป
โอ้ย นี่ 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 โอ้ย มันคา เดี๋ยว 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 พี่น้อง อย่าฝ่าวเด้อครับ ให้เบิ่งคักๆ พี้ พี้นะครับ พี้ อู้ คักเลย นี่เห็นบ่ครับ เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งอ้อมๆ โพนนี่เบิ่งครับ เลาะเบิ่งก่อนจักหน่อย เลาะเบิ่งก่อน ตามมา ตามมา พี่น้อง ตามมา มาเบิ่ง อุ้ย ทางพี้ก็ออกครับ ทางพี้ ทางพี้ เธอเอ้ย เธอเอ้ย นี่ ทางพี้ก็มี อุ้ย นี่ครับ นี่ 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 จะดูขึ้นมาแล้ว จะดูขึ้นมาแล้วครับ อันนี้เห็ดปวกครับ เห็ดปวกตาบ พี้ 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 เห็นบ่ครับนี่ เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยครับ เพื่อเห็น อุ้ย พุ้น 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 พี้ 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 อุ้ย ทางนี้แฮงดอกบักใหญ่เลย อู้ บาน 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 ป๊าด อุ้ย เบิ่งครับ เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ อุ้ย อุ้ย บานเทอเลอเลย บาน หมู่หนึ่งครับ ตรงนี้หมู่หนึ่ง อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เบิ่งครับ เบิ่ง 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 พี้ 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 อุ้ย ป๊าด นี่ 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 นี่กำลังโผล่ขึ้นมาอีก เดี๋ยวออกให้จักหน่อย นี่ครับ อุ้ย
เฒ่าแล้วก็มี
เดี๋ยว เดี๋ยวตามเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งทางพี้ครับ อุ้ย เฒ่าแล้วตัวนี้ ตัวนี้บานถิ่มเฒ่าแล้ว เห็นบ่ครับนี่ เอ้ย เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว เฒ่าก็ซ่าง หาตัวที่บ่เฒ่าครับ นี่แหละ มาเบิ่งติล่ะครับ เบิ่งนี่ โซนทางป่าที่อนุรักษ์ไว้ครับ พุ้น เห็นบ่ครับ มีแต่ป่าทั้งนั้นครับนี่ อนุรักษ์ไว้เลย บ่ได้เฮ็ดหยังครับ โซนนี้เอาไว้เป็นทำมาหากิน อุ้ย นี่ นี่อีก มา มาพี่น้อง มา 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 มาเบิ่ง มาเบิ่ง เห็นแต่ไกล เห็นบ่ครับพี่ เห็นบ่ อู้ย เหยียบซะเนาะ บ่ได้เบิ่งแถวๆ ใกล้ๆ ขานี่ อุ้ย ดอกนี่ก็ดอกบักใหญ่เลยครับ พี้ครับ พี้ อุ้ย งาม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  อู้ พี้ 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 เป็นหมู่เลยครับ เป็นหมู่เลย พี้ อุ้ย เห็ดปวกตาบออกหลายแท้ พี้ อุ้ย อยู่นี่ เบิ่งติล่ะครับ พี้ พี้ พุ้นน่ะ อุ้ย เอเล่อยู่พุ้น อุ้ย อยู่ในกอนี่อีก อุ้ย พี่น้อง เบิ่งแล้วพุ้น พุ้น พี้ พี้อีก พี้ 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 อุ้ย เอเล่กันเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปาด หลายคัก หลายคัก มาออกคัก อุ้ย ทั้งพี้อีก ทั้งพี้ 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 พี้ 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 เห็นบ่ครับ ตามมือผมมา พี้ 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 พุ้นน่ะ พี้ อุ้ย คักเลย พี้ อุ้ย แฝงอยู่ หาบ่ทันหมดเด้ครับนี่ มันก็สิค่ำนำแน่แหละ โอ้ ก็จะได้เลาะเบิ่งน้ำไฮ่น้ำนาแล้วนะครับ ฮะ ถ้าเบิ่งตอนเก็บแล้วนะครับ ว่าสิได้หลายส่ำใด มื้อนี้นะครับ ถือว่าโชคหมานเติบนะครับ มาเบิ่งผลงานเบิ่งหั่น เห็ดปวกครับ เห็ดปวก เห็ดปวกตาบนะครับ เฮาได้อยู่คุกระแป้งหนึ่งนะครับ กระแป้งเขียวนี่คือล้นเลย ยังบ่พอนะครับ ยังไปหมานเห็ดเผิ้งพร้อมนะครับ อุ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งครับ อุ้ย เปิด คักบ่ครับ คักบ่ นี่แหละครับ ข้างสวนมัน สวนมันแล้ว หาอยู่หากินนะครับ สุดยอดแฮง อ่ะ จั่งมาหากันใหม่รอบหน้านะครับ รอบนี้ออกหลายเติบอยู่ครับ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่ครับ พ้อกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ